เราอาจจะถึงก่อนนะ มันรีบดิ่งไงจัดอะเฮ้ยไม่แน่วะเราเอาโซนนู้น นะ
Defend the mark.
เอาตอนซ้ายอาจจะถึงก่อน มันเป็นมาเหมือนกันมาเหมือนกันมันมาเหมือนกัน
อุ้ยเต็มเลย
Help!
พี่พวกพวก พวกเอามันพี่ไหวมันเบยกากพี่พี่ปืนไม่โกง
เอาไปขอ
I got
ไม่ใช่เหรอ
ขอปืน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 
supplies.
พี่บอลเล่นพี่บอลเล่นพี่บอลเล่นนะแต่ถ้า
มันอยู่มันอยู่อยู่บนนี้
Watch out!
โดนรับไปตัวแน่เลยเหี้ย
Thank you.
อยู่นี่
Watch out!
พี่เปิดได้เหลือปะเนี่ย หมดแล้วยัง
ยัง เหลือตัวเดียว
มันผมจะโดนร้านเลยนะ
โดนรับไปตัว
เฮ้ยผู้โดนตามล่า
มาเลยมั้ง มาดิตรงไหนบอล
เป็นอยู่
เฮ้ยตัวเดิมมันอะ โอ้โห โอ้โหเธอก็ยิงได้เขาอาจจะมาเอา
อะไรนะเธอ
เหี้ยยิงร่วงยากจังวะไอ้สัตว์
ค่ะ เดี๋ยวพี่เวย์ ดูพี่หนูหน่อย เอเขียน
<coughs> พี่ลงตบเธอเลยเหรอ
ใช่
ไม่เห็นอะไรที่ออกแล้วเหรอวะ
ไม่นะพี่น่าจะ
เอาหลุมนี้นี่หว่าไอ้เหี้ยกูมองผิดหลุมไอ้สัตว์
เมื่อกี้มาหลังผม พุ่งมาทางเชลเตอร์ เห็นใช่ปะ
ที่อยู่หลุมนี้เขาตายเองใช่ปะ
นี่ไงนี่ไงที่นี่แหละ
เออนี่แหละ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 ไอ้พวกเหี้ยนี่แหละ
ไงที่เดิมที่เดิมที่เดิม
รอเพื่อนมา
ไอ้เพื่อนมันมาแล้วขับบักกี้มาเติมเห็นปะ
เฮ้ยขี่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 นี่มาขี่มาขี่นี่มา
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยสองตัวเลยสัตว์เอ้ยกู
เฮ้ย
ปั๊มยานะพี่ปั๊มยานะ
วัดสุดซะด้วยสองตัว
ไอ้เหี้ย
โดน
ตาย
ไอ้ยมันเจ็บมันเจ็บ
เจ็บมาก
ตายตายตาย
ว้า
เจ็บแล้ว
โดนระเบิดเต็มตัวยังไม่ตายได้ไงวะ
มีต้นไม้ น่าจะเจ็บจัดเลยพี่ยิงโดนเม็ดเดียวนะเมื่อกี้
เฮ้ยโดนโดนเต็มเลยเต็มตัวเลยเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้คือแบบเม็ดเดียวจริงๆเลยที่พี่ยิงไปเมื่อกี้
Thank you.
ใช่เปิดเดินได้ปะ
Thank you.
อะไรนะ ผมพูดว่าอะไรนะ ไม่ได้ยิน
เปล่า
พูดอะไรนะเมื่อกี้
เปล่า
ดีๆ
ไม่ได้พูด
พี่เธอซีแซดนัตตี้อ่ะ
ดู
ชุบเนี่ย
ซุปเอลเหรอ
มีหรอเอ้ยสสคูสคูไม่ใช่สคูเขาเรียกอะไรจิ๊กซอว์
จิ้มเลยแล้วกัน
ทิมเลยทิมเลยทิมเลยไหว
จิ๊กซอว์ยิงอยู่เมื่อกี้
ไหวไหวเห็นปะมีสโมกอยู่
ไอ้เนี่ยสโมกขึ้นเห็นปะ
อยู่ในเฮ้ยวิ่งเข้าไปในสโมกเลยตัวนึง ทิมสวยอะโดนแน่เลยได้ดีได้ฟุกยิง
น้อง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  เออลำลำโบมา
ก็ไหนละ
จอดบ้านนี้
Watch out!
เฮ้ยมันตีกันมันตีกันมันตีกัน
เฮ้ยมันตีมันตีกัน
เดี๋ยวเป็นไง
Our vehicle is smoking!
น้องอีก
Help!
ไอ้เหี้ยพี่
เฮ้ยโอ้โหโดนทำถูกคนด้วย
เฮ้ยใครยิงหลังได้นะบอลยิงหลังได้ไหมน่ะ
มันน็อกก็เหลือเดียวนะมันเหลือตัวเดียวน่ะ
เออเหลือตัวเดียวข้างบ้านน่ะ
Help!
เฮ้ย
เฮ้ยหัวแตกแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยหัวแตกแล้วด้วยโอ๊กมันต้องดึงยาหัวแตกแล้ว ในห้องร้อยห้องร้อยห้องร้อยห้องเดียว
นะ โอ๊กมาเสียมาน้อง
เฮ้ยรถมาบอล บวกดิบวกดิ ใช่ไหม
จอด
เฮ้ยยิงเอ้ยจอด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  เฮ้ยหลังไว้ไอ้เหี้ย
ว่าง
เฮ้ยเตนนะมีที่นี่กันนะเดินกันระวังกันนะ โดนหลังยิงว่ะพี่ หมดยัง
ไม่น่า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วน่าจะหมดแล้วมั้ง
โดนล่างเข้าหัวนะ
ใครโดนวะ
ผม มากับคุณแล้วนะอันไหนมาขึ้นมาขึ้นเตือนอะหมดยังหมดยังตรงนี้หมดยัง
ไม่ชัวร์มันยังน็อกอยู่พี่เห็นมันยังน็อกอยู่อะ
โอเคเขียวได้เขียวได้เขียวแล้ว
จิ๊กซอว์นะ
ติ๊กซอติ๊กซอ เบบีน้องน้องเบบีฟุกใจเย็นเดี๋ยวจะโดน มาแล้วนะไอ้เหี้ยมันมาคนแล้วนะ มาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมาแล้ว ถึงนอกเลยฟุก
ไอ้พวกเคี้ยนี่นะมันมันก็ตามเรามาเนี่ย
เฮ้ยเอ้า
Help!
เอ้าใครอ่ะอ๋อ ฟุกไอ้เหี้ยดาดฟ้ามีรีบแตะเลยถอยแล้วขอคนหนึ่ง
ด้านฟ้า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 
มันน่าจะรอเพื่อนมาเซตอยู่อ่ะอันดับฟ้าคือที่เดิมที่เดิมอ่ะคือเราใช่ใช่เห็นที่เอ็มจีรับอยู่ เนี่ย
มี เอ็ม จี ด้วยเหรอวะ
อืมใช่ใช่นะเห็นเขาบอกยาว
พี่ เออว่ะยังว่าไม่ยังว่ามึงเห็นได้ไงไม่ได้ยินเสียงมันยิงเลย
เห็นก็บอกไม่ได้ออกมา
Help!
โอ้ยโดนลากแน่เลยโกสมอยหน่อยได้ปะ ต้องสมอยผมวะพี่
เอากดกดสมองไม่ติดไอ้เหี้ย
โอ้ ใหม่ด้วย ไอ้สัตว์ ยังเหี้ยเลย
มันตายยัง
ยังยังอยู่บนจุดตรงหินนะฟุก
ครับ ตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยสไนด์มาไอ้สัตว์ เนี่ยโดนกระทะไอ้เหี้ย ไม่เสียงเดินมาเลย
โอ้
ต้องมาช่วยเพื่อนมึงแค่นั้นแหละ
แล้วกูจะไปชนแม่งยังไงดีวะเนี่ย
มาขึ้นตรงห้องน้ำก่อนนะได้ปะ อ้าว ไปนู่นแล้วเหรอ
อืมอะไรนี่ก็เอ้ยบ้านอินฟินเขาผมมาปุ๊บ ใช่ป่าวะ
แบบอินฟิน พี่ไม่ได้คนอื่นเดี๋ยวพูดงี้ไม่ได้นะพี่เป็นอินฟินอะ
อ้าวเหี้ยกูเห็นพวกมึงเรียกกันกูเลยเรียกตาม
จาก
ผมรูดหลายรอบแล้วพี่เชื่อป่ะผมเล่นห้องซ้อมอะเจอคนบ้านอะ เป็นตัวเดียวเนอะ
อ้าวเหลือตัวเดียวเหรอ
อืม
เออว่ะ เอาเหลือตัวเดียวเสียงมันอยู่เนี่ยพวก
Watch out!
ดับเบิลยู อ่ะ แถวนั้นอ่ะ
บนเคแน่เลยเฮียบนนี่แน่เลยเสาน่ะ
เออข้างบนนั้นหรือเปล่าพวกดูเลย
เออน่าจะอยู่ ได้ยินเสียงนิดนึง ผมว่าอยู่
มันไม่ดักบันไดวะ
พี่ฟุกพี่ฟุกเซอร์ไพรส์พี่ฟุกเซอร์ไพรส์ ข้างบนเลยพี่บนยอดเลย
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ ถอดชุดถอดอะไรพร้อมเลยนะมึง
We're the best.